สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนิสราลินจีมสองทับหนึ่งเลขที่สามสิบสี่ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงพิณภัทรแซ่จางเลขที่ สิบเก้า มสองทับหนึ่งค่ะ
วันนี้พบกับรายการประวัติศาสตร์รีวิว
พบกับรายการประวัติศาสตร์รีวิว
ในหัวข้อเรื่องตำราพระโอสถพระนารายณ์ค่ะ
ในปัจจุบันนี้ความรู้ทางการแพทย์ได้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีวิธีรักษาโรคต่างๆ มากมาย ซึ่งในสมัยอยุธยาตอนปลาย ชาวสยามหรือคนไทยได้มีตำรายาที่จะทำให้การรักษาโรคในสมัยนั้นมีความเจริญมากขึ้นค่ะ
และตำรานั้นคืออะไร มีประวัติความเป็นมาและเนื้อหาอย่างไร
ชักจะน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้างั้น
ถ้างั้น
พวกเราไปชมกันเลยค่ะ
พวกเราไปชมกันเลยค่ะ ในสมัยพระนารายณ์ซึ่งอยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย กลุ่มหมอหลวงไทยในราชสำนัก และแพทย์ฝรั่ง แพทย์จีน แพทย์แขก ได้จัดทำตำราแพทย์แผนไทย ที่รวบรวมองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนโบราณ ซึ่งเน้นเกี่ยวกับสมุนไพร การรักษาโรค และหลักการดูแลสุขภาพ ที่มีชื่อว่า ตำราพระโอสถพระนารายณ์ เป็นตำรา แปดสิบเอ็ด บท และมีขนานยาปรากฏอยู่มากกว่า สามร้อย ชนิด ซึ่งตำราเล่มนี้มีความเชื่อมโยงกับหลักการแพทย์แผนไทยโบราณ และมีการผสมผสานกับความเชื่อทางไสยศาสตร์อีกด้วย
ตำราพระโอสถพระนารายณ์ระบุตำรับยารักษาโรคต่างๆไว้มากมาย เช่น โรคทางระบบทางเดินอาหาร โรคเกี่ยวกับเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ โรคทางเดินหายใจ โรคที่เกี่ยวกับดวงตา และโรคภาวะติดเชื้อ
สิ่งที่ทำให้ตำราพระโอสถพระนารายณ์มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ คือหลักการที่ผสมผสานความรู้ทางการแพทย์แผนไทย และการคำนึงถึงความสมดุลของธาตุในร่างกาย ได้แก่ ธาตุดิน น้ำ ลม และไฟ ซึ่งเป็นแนวคิดพื้นฐานของแพทย์แผนโบราณ
การใช้สมุนไพรและสัตว์ป่าที่ถูกบันทึกในตำราพระโอสถพระนารายณ์ เช่น ขมิ้นชัน ดีงูเหลือม เจตมูลเพลิง ไม่เพียงแต่ใช้ในการรักษาโรค แต่ยังแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนไทย ในการเลือกพืชสัตว์นานาชนิด ที่มีสรรพคุณทางยามาช่วยในการรักษาโรคต่างๆ ค่ะ
ตัวอย่างเช่น ยาขนานที่ ยี่สิบสอง จากตำราพระโอสถพระนารายณ์ ที่ได้บันทึกไว้ว่าเป็นยาแก้ขัดปัสสาวะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ นำเอาใบกะเพราเต็มกำมือหนึ่ง ดินประสิวขาวหนักสองสลึง บดให้ละเอียด เอาใบชาต้มเป็นกระสายละลาย ถวายสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนิพพานท้ายสระให้เสวย เมื่อเสวยพระโอสถแล้ว กราบทูลให้เสวยพระสุธารสชาตามเข้าภายหลังอีกสองทีสามที ซึ่งขัดปัสสาวะนั้นไปพระบังคนเบาสะดวก นอกจากนี้ ตำราโอสถพระนารายณ์ยังสะท้อนถึงการใช้คาถาพิธีกรรม โดยเชื่อว่าคาถาเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างพลังงานที่ดีให้กับผู้ป่วย ยกตัวอย่างเช่น พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา โอมสิทธิการิยะ สวาหะ ซึ่งบทสวดนี้มักใช้ในขณะที่ปรุงยาสมุนไพร เชื่อว่าช่วยเสริมฤทธิ์ของยาให้มีความศักดิ์สิทธิ์และมีประสิทธิภาพ
และที่สำคัญคือ แม้ในยุคนี้ที่วิทยาศาสตร์การแพทย์ได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด แต่บางแนวคิดจากตำราพระโอสถพระนารายณ์ยังคงมีคุณค่าและสามารถนำไปศึกษาต่อ เพื่อต่อยอดไปสู่การพัฒนายาสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีคุณภาพทั้งในประเทศไทยและระดับสากลด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าตำราพระโอสถพระนารายณ์เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าทางปัญญา ที่เป็นเสาหลักในการประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการแพทย์ของไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของตำราพระโอสถพระนารายณ์และคุณค่าของภูมิปัญญาไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้างั้นพวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ
ถ้างั้น พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ